เวลาเช้าวันนี้นะคะพูดคุยกับคุณนทวันรอ้นรัสซีเนียเอ็กซคควทีฟไวท์เพรสิดเนนต์จากบริษัทหลักทรัพย์ c ี s ีเอประเทศไทยสวัสดีครับพี่เปียะครับสวัสดีครับพี่แปงครับพี่ตั๊กครับครับพี่เปียครับเช้าวันนี้เองหุ้นไทยเหมือนว่าไปทดสอบ1,600จุดได้แล้วนะครับแต่ว่าก็มีแรงขายทํากําไรออกมาเหมือนกันดูทรงแล้วก่อนวันหยุดวันพรุ่งนี้ฮะมีโอกาสหุ้นไทยจะถูกเทขายทํากาไรไหมครับที่1,600ยจุดนี้ฮะ มีครับมั่นใจเลยนะคะครับจังหวะชอดลับล่ะคะถ้าจะไหลลงไปแรงๆเราประเมินไว้ยังไงบ้างคะก็กําลังนั่งดูแถวหนึ่งห้าแปดศูนย์อยู่ครับค่ะลึกพอสมควรเหมือนกันนะคะครับประมาณแต่ไม่ใช่เกิดวันนี้ใช่ไหมคะพี่เปียกไม่ไม่อาทิตย์อาทิตย์นี้อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นะฮะครับอาทิตย์นี้อาทิตย์ครับจะได้ไม่ตกใจกันเยอะนะครับเลงไปพุดพลาตวันนี้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่พันห้อยจุดนี่ถือว่าเป็นจุดทางจิตวิทยาเลยนะครับคือตอนนี้มันมันค่อนข้างที่จะโอเวอร์เกินเกินกว่าพื้นฐานใช่ไหมครับพี่ในเชิงของเอ็นเด็กแล้วก็เชิงของราคาณตอนนี้ฮครับถือว่าถือว่าตึงตัวแล้วกันครับอ่าตึงตัวในแง่ของผลประกอบการที่ที่ผ่านมานะครับอแล้วก็ปีนี้ที่เขาคาดคาดกันเนี่ยเขาคาดการประมาณสักเจ็ดสิบาเทเร้านะครับเจ็ดสิบแปดสิ 70, 80, 80บาทเนี่ยถ้าเราเอา,ายี่สิบเท่าคูณเข้าไปมันก็พันหกพอดีอ มาดีพันหกยี่ิบแปดิบาทคุณยี่สิบเท่าปีนะครับของตลาดมันก็ทําให้แล้วข้างเงินบาทอ่อนด้วยนะครับค่ะไอ้น,นี่จะทําให้คนที่จะดันผ่านพันหกเนี่ยก็คือตัวฝรั่งครับกับกองทุนซึ่งผมดูกองทุนเขาก็ซื้อมาขายไปนะครับไม่ไม่ได้ตั้งใจดันเท่าไหร่อเออก็แปลว่าข้ามยากครับค่ะอ๋อคือเงินบาทอา่อ,อนตอลลากแข็งแสดงว่าต่างชาติก็จะไม่เข้าช่วงนี้ อย่างอย่างต้อง<ช>อรอให้มันมันมันอ่อนได้ที่ก่อนนะครับค่ะไม่รู้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ตามดูแล้วกันพอมันเริ่มนิ่งๆนะครับอาจจะสามสิบเอ็ดสามสิบห้าสิบอะไรว่าไปนะครับมันเริ่มไม่ไปไหนสักที่สองที่เดี๋ยวเดี๋ยวฟันโฟมันจะเข้ามาค่ะเข้ามาด้วยด้วยด้วยปัจจัยอะไรเป็นตัวหนุนนํานครับตรงนี้ฮะที่ที่ที่ไอ้นี่ไอ้นี่แหละครับคือปัญหาแล้วครับคือเพราะว่าเพราะว่าไอตัวเลขกําไรคอเส้นหนึ่งเนี่ยยังไม่ประกาศนะครับอ๋อ วันนั้นมันต้องรอถึงเอ็ดโครงกเล่อพฤษภาเนี่ยนะค่ะวันนี้ช่วงนี้มันจะเป็นช่องว่างอยู่อะอื่นๆใช่ไหมอืออื่นๆอยู่มันก็จะเล่นตัวเล็กกันเนี่ยตัวเล็กก็ยังเล่นได้อยู่นะครับยังยังเรียนว่าใครอยากเล่นตัวเล็กก็เล่นไปไม่ได้มีสัญญาณอะไรค่ะแต่ว่าจะต้องจากจากหุ้นเล็กขนาดกลางไปเป็นหุ้นเล็กขนาดเล็กมากจนขนาดจิ๋วแล้วนะตอนนี้มันก็ไม่มีตัวเล็กกันนะหลักตำบานตอนนี้ก็เริ่มลดแล่นนะคะ เออเหลือห้าสิบตังหกสิบตังนะผมเห็นแวบๆอย่างค่ะเออมันก็มันก็ไปได้ระดับนึงอ่ะแต่ว่าจะไปไกลกว่าน,นี้คงลําบากสําหรับินเด็กที่จะข้ามปันหกนะครับค่ะหนึ่งต้องรอผลประกอบการอย่างเดียวเลยสองต้องรอแรงซื้อจากฟันโฟซึ่งอันนั้นจะต้องอิงกับค้าเงินบาทค่ะทําทให้ในเดือนเมษาเนี่ยสัญญาณจะเป็นลักษณะเป็นการซึมหลงจะเป็นส่วนใหญ่ครับค่ะ ภายใต้ตลาดที่มันซึมลงแล้วก็แนวรับที่เรามองไว้พันห้าร้อยแปดสิบจุดเนี่ยครับมันมีตัวไหนที่เราพอสามารถลงไปเก็บได้ในช่วงที่ตลาดลงมารอเราไหมฮะมันเหลือพวกปันผลอย่างเดียวครับครับตอนนี้เหลือปันผลอย่างเดียวซึ่งผมก็ยังคิดว่าหลังจากเมษาบคือตอนนี้เรามองดีว่าซีเซอร์ผมก็มองดีนะครับมองครึ่งปีหลังเนี่ยหุ้นน่าจะไปเพราะว่าเออร์เน็งเราน่าจะค่อยๆดีขึ้นครับอันนี้อันนี้เรามองดีไว้ก่อนเพราะฉะนั้น ผลประกอบการในเดือนในที่จะประกาศเดือนพฤษภาครับน่าจะออกมาดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดแล้วควอเตอร์สองปีที่แล้วเราเนี่ยล็อกดาวน์เกือบทั้งควอเตอร์เลยค่ะเราทุกอย่างก็น่าจะดีตามที่นักนวิเคราะห์ทางปัจจัยพื้นฐานผึคาเพราะฉะนั้นันผลเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะได้ฟรีผมรู้สึกอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นตัวไหนที่จ่ายันผลเนี่ยผมคิดว่าคิดว่าได้นะผมซื้อได้โดยเฉพาะกลุ่มธนาคารนะเราก็ยังให้เก็บพวก คแบงก์เอชซีบีแบงก์กรุงเทพอะไรประมาณเนี้ยคเข้าไปในพอร์ตอันนี้คืออยู่ในพอร์ตได้ไม่เป็นไรค่ะอยู่ให้เย็นใจแล้วถ้าถามว่าเป็นตัวอื่นๆแล้วคะพี่เปียกนอกจากแบงก์เะค่ะนอกจากแบงก์ก็ยังมีปิโตเคมีถ้าเรามองว่าอวัคซีนมันจะค่อยๆฉีดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับสามเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยแล้วทุกอย่างจะลับมาเหมือนเดิมได้ครับอย่างตัวไหนบ้างตัวตัวพีทีดีซีตัวไอแลก็น่าจะน่าจะได้ คือตัวนี้เนี่ยอย่างพ t t g c จนี่เล่นรอบปะคะเพราะว่ามันก็ขึ้นไปชนเกือบเกือบเจ็ดสิบลงมาใหม่แนวรับอยู่ที่เท่าไหร่คะพี่เปียกแนวรับอยู่พ t t g c จนะครับใก้ไนะครับวันนี้หกสิบสองบาทยี่สิบห้าตางค์อ่าคือไอ้หุ้นประเภทเนี่ยมันขึ้นไปที่เจ็ดิบาทแล้วมันลงมาแล้วถูกไหมค่ะ,คะใช่ค่ะเออเราก็ต้องซื้อตอนลงแบบนี้แหละค่ะลักษณะเล่นรอบแนวรับอยู่ที่หกสิถึงหกสิสองเนี่ยครับไม่ไกล่างนี้ละค่ะขอไอวีเอาอีกตัวครับพี่เปียกคะ่ะ ไอวีเอลนะครับไอวีเอลอยู่ตรงสี่สิบสามถึงสี่สิบสี่ครับเข้าได้นะฮะคำถามนี้เลยครับก็คือขอ,อต่ออีกสักนิดนึงอะไรต่ลงประมาณนี้ยค่ะนิดนึงออมประมาณเนี้ยเดี๋ยวร <ขา S 1> อจังหวะขายของดัชนีก็สามารถช็อปพ,พุ้นพวกนี้ได้เลยนะคะคิดว่านะคิดว่าค <ขา S 2> ือวันไหนถ้ามีลบลบ,ลบแรงๆเนี่ยเก็บพวกนี้เข้าพอได้ค่ะได้คือมันไม่ได้แย่ขนาดแบบตกลงไปแบบลึกอะไรอย่างเงี้ยแหละครับเป็นทางรับเพราะรอข้อมูลบางอย่างที่เป็นปัจจัยบวกอืคค่ะ ได้เลย <Okay S 1> ค่ะพี่เปียคะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค,ค่ะคร,ครับผมสว,ส,สวัสดีครับ